ครับสวัสดีนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Freedom idea อิสระทางความคิด อยู่ในช่วงของ Freedom DIY นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวงจรอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชุดวงจรที่จะช่วยให้ท่านนะครับ ได้ดึงไฟออกจากตัว power supply นะครับ Switching Power Supply นะครับของท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องตัดต่อสายไฟ หรือบัดกรีแม้แต่เส้นเดียวนะครับผม ซึ่งหลายท่านก็อยากทำตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับ แต่ก็ไม่อยากตัดต่อสายไฟให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ วันนี้ผมก็มีพระเอกนะครับมาช่วยท่านนะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นวงจรนะครับ แยกไฟให้เรานะครับผมจากพอร์ตตัวนี้นะครับ ที่เคยจ่ายไฟลงเมนบอร์ดใน พี ซี นะครับผมมาดูตัวนี้นะครับ รายละเอียดก็จะมีเขามีชุดไฟลบ สิบสอง โวลต์นะครับ บวก สิบสอง โวลต์ บวก ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็บวก สามจุดสาม โวลต์นะครับ แต่ละชุดที่จ่ายออกก็จะมีฟิวส์ควบคุมอยู่นะครับ ฟิวส์ทนกระแสได้ ห้า แอมป์นะครับผม สอง ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานของวงจรนะครับผม พอร์ตตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้ง power รุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่าก็คือจะเป็นแบบนี้แบบที่ผมมีอยู่นะครับ จะเป็น ยี่สิบ พินหรือว่า ยี่สิบ ขานะครับ แล้วก็พอร์ตตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ พินครับของตัวนี้ใช้ด้วยกันได้นะครับ รองรับได้ทั้งสองอย่างนะครับ ผมมี ยี่สิบ พิน ผมก็จะเสียบประมาณแค่นี้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน สี่ พินตัวนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ง่ายมากนะครับผม ส่วนวิธีการติดตั้ง แล้วแต่ดีไซน์ของท่านนะครับ ว่าจะติดตั้งแบบไหนนะครับ ส่วนผมก็จะแปะเข้าไปตรงนี้นะครับ เอ่อ ที่บอกว่าไม่ตัดสายไฟและกองที่นี่คืออะไร คือ เอ่อ power ตัวนี้ผมไปซื้อจากร้านคอมพิวเตอร์นะครับ ได้มือสองมานะครับ คือผมตั้งใจจะเอามาทำเป็นแหล่งจ่ายไฟโดยเฉพาะนะครับ คือไม่อยากให้มันเกะกะวุ่นวายก็เลยต้องตัดออกนะครับ ก็จะมีเอ่ออันนี้ชุดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่จ่ายไฟให้เลี้ยงเมนบอร์ดครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟที่ ต่อพวกฮาร์ดดิสก์นะฮะ จะมีไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์ร่วมกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตไฟเลี้ยงของตัว floppy disk นะฮะ สมัยก่อนที่ว่า เป็นดิสเกตนะครับ เป็นไดเอนั่นเองนะครับผม แต่ปัจจุบันก็ไม่มีใช้แล้วเนาะ ส่วนชุดไฟที่ผมตัดออกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟที่ผมตัดออก นี่ผมใช้ท่อหดหุ้มไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดไฟสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดไฟสีแดง สายเส้นสีแดงนะครับ ไฟ ห้า โวลต์นะครับผม บวก ห้า โวลต์ ส่วนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ชุดไฟลบนะครับ สายสีดำนะครับ รวมกันตรงนี้ ตัดแล้วก็เอาท่อหด หุ้มไว้นะครับ กัน ความปลอดภัยนะครับ กันช็อต ส่วนการดีไซน์นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะเอาแปะวางยังไงนะครับผม ส่วนผมก็จะวางตรงนี้ เดี๋ยวก็เจาะแล้วก็ยึดน็อตสกรูเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบสาย สายผมก็ล่อนออกมาจากตรงนี้นะครับ ก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ ติดตั้งตัวโมดูลเข้าไปนะครับผม หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอดีเหลือไปเห็นสติกเกอร์ลาเคปล่านะครับ เหลือใช้อยู่พอดีเลยก็เลย จับหุ้มแต่งตัวซะ ดูหรูหราขึ้นมาทันทีนะครับ ดูน่าใช้ขึ้นมาทันที ต่อไปก็มาดูนะครับว่า โวลต์ที่จ่ายออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไฟเข้าปกติ เครื่องก็จะยังไม่ทำงานนะครับผม ถ้าใครมีสวิตช์ก็เปิดสวิตช์อีกทีนะครับ แล้วเพราะมันจะมีสวิตช์ควบคุมเปิดปิดอยู่ที่ตรงนี้อีกทีนึงครับ พอเปิดปุ๊บไฟทำงาน แล้วก็พัดลมก็จะติดครับ เครื่องก็ทำงาน ไฟกระแสตรงนะครับ ปรับไปที่ ยี่สิบ โวลต์ มาดูชุดแรกนะครับ ที่ ลบสิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายออกมาที่ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเก้าจุดหกศูนย์ นะครับ ชุดที่สองจะเป็นบวก สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายออกมาที่ สิบเอ็ดจุดสามแปดสามเก้า ประมาณนี้นะครับ ชุดที่สามจะเป็นชุดไฟ ห้า โวลต์นะครับ จ่ายที่ ห้าจุดห้า นะครับ ชุดสุดท้ายจะเป็นชุด สามจุดสาม โวลต์นะครับ ตรงนี้ออก สามจุดสาม นะครับ ตรงเลยนะครับ ขั้วลบใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราสะดวกสบายขึ้นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟบัดกรีให้ยุ่งยาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีนำเสนอแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่ออัพวิดีโอคลิปใหม่ๆนะครับ ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เออ แล้วใครที่สนใจนะครับโมดูลตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมสั่งไว้นะครับ เอ่อ ที่ใต้ใต้วิดีโอคลิปนะครับ ก็ไปซื้อหากันมาใช้งานได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ